Hang out, let's go.
วิธีเดินทางมาที่ลานกางเต็นท์เมลาตีเพชรบุรี จากกรุงเทพ-เพชรบุรี ลานกางเต็นท์เมลาตีเพชรบุรีอยู่ที่ตำบลท่าไม้รวกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี การเดินทางมาจากกรุงเทพเพชรบุรีให้เริ่มต้นที่ถนนเพชรเกษมทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4 หลักกิโลเมตรที่ 176 ก่อนมาถึงหลักกิโลเมตรที่ 176 ให้สังเกตป้ายทางแยกนี้ ป้ายบอกทางไปโครงการช่างหัวมัน ป้ายกลับรถใต้สะพานและบ้านสายหนึ่ง ป้ายบอกทางไปอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ป้ายบอกทางไปอำเภอแก่งกระจาน จนมาถึงหลักกิโลเมตรที่ 176 เมื่อผ่านหลักกิโลเมตรที่ 176 ให้ทำการเบี่ยงซ้ายเพื่อไปทางอำเภอแก่งกระจาน โดยใช้เส้นทางของถนนคลองสายหนึ่งหรือทางหลวงชนบทพบ 4034 ที่วงเวียน ให้เราใช้เส้นทางที่จะไปทางอำเภอแก่งกระจาน จากวงเวียนที่เข้าสู่ถนนคลองสายหนึ่ง ให้เดินทางมาตามเส้นทางอีกประมาณ 6 กิโลเมตร ก็จะพบกับทางแยก ให้เตรียมตัวเลี้ยวซ้ายที่แยกนี้ เมื่อถึงทางแยกให้เลี้ยวซ้ายไปตามป้ายบอกทางที่จะไปบ้านเขาลูกช้าง จากทางแยก เดินทางต่อมาบนทางหลวงหมายเลข 3175 อีกประมาณ 12.8 กิโลเมตร ก็จะมีทางแยกขวาให้เตรียมตัวเลี้ยวขวาเข้าซอย ก่อนจะถึงทางแยกขวา ให้สังเกตด้านซ้ายมือ เราก็จะผ่านวัดท่าลาว เมื่อเลี้ยวขวาเข้าซอยมาแล้ว ให้เดินทางมาตามเส้นทางหลักอีกประมาณ 2 กิโลเมตร ก็จะถึงปากทางเข้าลานกางเต็นท์เมลาตีเพชรบุรี เมื่อถึงทางแยกตัวที ให้ทำการเลี้ยวซ้ายที่ทางแยกนี้และอีก 300 เมตร ก็จะเห็นป้ายทางเข้าลานกางเต็นท์เมลาตีที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ จากปากซอยเข้ามาประมาณ 300 เมตร ก็จะถึงลานกางเต็นท์เมลาตีเพชรบุรี สำหรับพิกัดของสถานที่รวมทั้งลิงก์ที่เกี่ยวข้อง เราจะนำมาแสดงไว้ให้ในรายละเอียดภายใต้คลิปนี้ ขอขอบพระคุณในการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ